ใครว่าเจ้าหญิงต้องสวยหวาน แต่เจ้าหญิงคนนี้มีดีกว่านั้นเยอะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ อาณาจักรอันรุ่งเรือง มีเจ้าหญิงองค์หนึ่ง นามว่าเจ้าหญิงอลิซาเบธ เป็นเจ้าหญิงที่สวยสง่า เพียบพร้อมไปด้วยคุณสมบัติ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้เธอรู้สึกไม่มั่นใจ นั่นคือความอ่อนไหวต่อสิ่งเล็กๆ น้อยๆ วันหนึ่ง พระเจ้าแผ่นดินทรงมีพระประสงค์จะเลือกคู่ครองที่คู่ควรกับเจ้าหญิง แต่พระองค์ทรงกังวลว่าบุตรสาวของพระองค์จะอ่อนแอเกินไปที่จะรับมือกับชีวิตในวังหลวง จึงทรงคิดหาวิธีทดสอบเจ้าหญิงองค์อื่น ๆ ที่มาหมายปอง เช้าวันหนึ่ง เจ้าหญิงอลิซาเบธทรงตื่นบรรทมด้วยความรู้สึกไม่สบายพระองค์เล็กน้อย พระนางรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ใต้ที่นอนอันนุ่มฟูของพระนาง ยิ่งกว่านั้นคือการที่พระนางยังรู้สึกถึงความไม่สบายพระองค์นั้นตลอดทั้งวัน ทุกครั้งที่ทรงทิ้งพระองค์ลงบนที่นอน พระนางก็จะรู้สึกถึงสิ่งนั้นอีกครั้งหนึ่ง มันเป็นความรู้สึกที่รบกวนพระทัยของพระนางตลอดเวลา วันรุ่งขึ้น เมื่อพระเจ้าแผ่นดินเสด็จมาถามไถ่ถึงอาการ เจ้าหญิงอลิซาเบธก็ทูลเล่าถึงสิ่งที่พระนางรู้สึก พระนางทรงกล่าวด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือเล็กน้อยว่า ฝ่าบาทเพคะ หม่อมฉันรู้สึกเหมือนมีสิ่งเล็กๆ บางอย่างอยู่ใต้ที่นอนทำให้หม่อมฉันนอนไม่หลับทั้งคืนเพคะ พระเจ้าแผ่นดินทรงแย้มพระสรวลและได้สั่งให้คนรับใช้ไปนำเม็ดถั่วเขียวเล็กๆ ออกมาจากใต้ที่นอนของเจ้าหญิงอลิซาเบธ ปรากฏว่าเป็นเม็ดถั่วเขียวเพียงเม็ดเดียว แต่เม็ดถั่วนั้นก็สร้างความทุกข์ทรมานแก่เจ้าหญิงมาตลอดทั้งคืน เหล่าเจ้าหญิงองค์อื่น ๆ ที่มาหมายปอง ต่างพากันประหลาดใจที่เจ้าหญิงอลิซาเบธสามารถรู้สึกถึงเม็ดถั่วเขียวเพียงเม็ดเดียวใต้ที่นอนอันหนาแน่นได้ ในขณะที่เจ้าหญิงองค์อื่น ๆ กลับไม่รู้สึกถึงสิ่งใดเลย พระเจ้าแผ่นดินทรงทราบดีว่าเจ้าหญิงอลิซาเบธทรงมีความละเอียดอ่อนที่น่าทึ่ง ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สำคัญยิ่งกว่าความแข็งแรงภายนอกเสียอีก ด้วยเหตุนี้พระเจ้าแผ่นดินจึงทรงประกาศว่าเจ้าหญิงอลิซาเบธทรงเป็นผู้ที่เหมาะสมที่สุดที่จะเป็นคู่ครอง เพราะความละเอียดอ่อนของพระนางจะทำให้พระนางใส่ใจในรายละเอียด และมีความเข้าใจต่อผู้อื่นอย่างลึกซึ้ง เห็นไหมว่าความอ่อนไหวไม่ใช่จุดอ่อนเสมอไปนะ บางครั้งมันก็เป็นสิ่งพิสูจน์คุณค่าที่ซ่อนอยู่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความละเอียดอ่อนสามารถนำไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้ง และการเห็นคุณค่าที่แท้จริงได้ ชอบนิทานไหม ช่องครูหน่องออนไลน์ไว้ เดี๋ยวหาเรื่องสนุกๆมาเล่าให้อีก ถ้าขำตอนจบอย่าลืมฟังนะ